สวัสดีค่ะพี่ไผ่อายเองนะคะพี่ไผ่ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีจ้าอายพี่กำลังอ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์ของไทยในสมัยก่อนน่ะน่าสนใจมากนะอายรู้ไหมพระมหากษัตริย์ไทยของเราทุกพระองค์มีพระปรีชาสามารถในการรักษาและปกครองประเทศอีกทั้งยังทรงห่วงใยราษฎรเป็นอย่างมากเลยนะ
จริงค่ะพี่ไผ่อายก็เคยได้ยินอยู่เหมือนกันพวกเราโชคดีจังนะคะที่เกิดในแผ่นดินไทยในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อายรู้ไหมว่าเรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้สิคะวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญที่เรียกกันในวันนี้ว่าระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
แล้วอายคิดว่าเราในฐานะเยาวชนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขควรต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างล่ะ
อย่างแรกเลยอายว่าเราควรศึกษาหาความรู้เหตุบ้านการเมืองและติดตามข่าวสารต่างๆเพื่อให้เป็นผู้รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะได้ไม่หลงเชื่อผู้ไม่ประสงค์ดีมาชักจูงให้เราไปประท้วงให้บ้านเมืองวุ่นวายค่ะ
ใช่ทุกวันนี้อย่างที่หลายคนไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็จะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อสถาบันดังนั้นเราจึงควรวิเคราะห์สิ่งต่างๆว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและไม่เกรงกลัวต่ออำนาจที่ไม่ถูกต้องจ้ะ
ค่ะและเราควรมีความเสียสละต่อส่วนรวม มีระเบียบวินัยและรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทั้งหน้าที่ต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อส่วนรวม มีความซื่อสัตย์สุจริต เช่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของผู้อื่น มีความรักความสามัคคีทำให้สังคมเกิดความเข้มแข็งค่ะ
เยี่ยมเลยอายและนอกจากนั้นนะเราควรปฏิบัติตามกฎกติกาทางสังคมการช่วยกันอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยเช่นการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยและเมื่อโตขึ้นเราควรประกอบอาชีพที่สุจริตด้วยความขยันหมั่นเพียรจ้ะ
และที่สำคัญนะคะพี่ไผ่อายว่าเราควรมีความรักและหวงแหนในสถาบันของเรา ซึ่งได้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสิ่งค้ำจุนประเทศให้มีความมั่นคงยั่งยืนอยู่ตลอดมา ถ้าเราขาดสถาบันหลักของเราไป ประเทศชาติของเราคงไม่สามารถดำรงอยู่ได้แน่นอนค่ะ
เออถ้าทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองและคิดได้อย่างอายนะพี่ว่าสังคมไทยของเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขแน่นอนละจ้ะ
แหมยออายเกินไปแล้วค่ะพี่ โอเคนะคะ เอาไว้อายโทรคุยใหม่ พี่ไผ่อ่านหนังสือต่อเถอะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าอาย
สวัสดีค่ะพี่ไผ่